สวัสดีค่ะ คุณครู APAI SILA ลักษณ์นะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ บทที่สองแม่ไก่อยู่ในตะกร้า เรื่องที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ การอ่านเสริมบทเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราใช้หนังสือทักษะภาษาค่ะเด็กๆนำหนังสือทักษะภาษาขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะทำงานกันในหน้าที่ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะคะ ความรู้ที่เราจะนำมาใช้ความรู้แรก จากบทที่หนึ่ง และบทที่สี่ บทที่สี่ในภาษาพาทีนะคะ มารวมกันคือเรื่องอักษรกลาง อักษรกลางมีเก้าตัวคือคุณครู APAI SILA ใช้สูตรนี้นะคะ ไก่กอไก่ จิกจอจาน เด็กดอเด็ก และดอชดา ตาย ต่อเต่ากับตอปะตัก บน บอใบไม้ ปาก ปอปา โอ่ง ออ่าง โอ้ไก่ตัวนี้โหดร้ายมาก ไก่จิกเด็ก เด็กตาย ตายบนปากโอ่งเลยนะคะ สูตรการจำ มีหลายแบบนะคะเด็กๆเลือกได้ ตามที่ทำให้เราจำได้เลยคุณครูส่วนสำหรับนี้เป็นสูตรที่คุณครู APAI SILA แนะนำอีกสูตรหนึ่งนะ ที่เราจะใช้ในการจำอักษรกลาง เรานำความรู้นี้มาใช้ในแบบฝึกหัดข้อที่สามฝึกการใช้ภาษา ข้อหนึ่งผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่างตามเสียงวรรณยุกต์นั้น จำได้นะคะว่าวรรณยุกต์มี สี่รูป วรรณยุกต์รูปไม้เอกวรรณยุกต์รูปไม้โทวรรณยุกต์รูปไม้ตีวรรณยุกต์รูปไม้จัตวาแต่เสียง เสียงของวรรณยุกต์มีห้าเสียง อ่าเสียงแรกคือเสียงสามัญ เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาดูตัวอย่างนะคะ คำว่าเตา ต่อเต่าใช่ไหมคะเป็นอักษรกลางต่อเต่าเป็นอักษรกลางนะ เสร็จแล้วนำมาใส่ให้ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ เตาเป็นเสียงสามัญเต่าเป็นเสียงเอกสังเกตรูปรูปไม้เอกด้วยตรงกับเสียงไม้เอกเลยตรงกับเสียงเอกเลยนะคะ เต้า เสียงโท รูปไม้โท เต๋า เสียงตรีรูปไม้ตีเต๋าเสียงจัตวารูปไม้จัตวา อักษรกลางเป็นอักษร ที่ผันวรรณยุกต์ง่ายที่สุดตรงรูปตรงเสียงสี่รูป สี่รูปห้าเสียงคำที่เราต้องทำเองแล้วค่ะเด็กๆคำว่าปลา ใช่ไหม บางคนบอกได้แล้วได้แล้วดีใจจังเลย ปา แล้วก็นำคำแรกมาใส่ช่องเสียงสามัญก่อน ก็เขียนเหมือนเดิมคือปอปาสระอา อ่านว่าปา เสร็จแล้วไปเสียงเอกแล้วก็ใส่ไม้เอกเพิ่มเข้าไปเป็นปอปาสระอาไม้เอกอ่านว่าป่า ใช่ไหมคะ เสียงโท แล้วก็เติมไม้โทที่เสียงโท ต่อไปเสียงตรี แล้วก็เติมไม้ไม้ตรีที่เสียงตรี แล้วก็เติมไม้จัตวาที่เสียงจัตวา แล้วเราก็ผันวรรณยุกต์ นะคะ ฝึกผันไปด้วยนะคะ อ่า ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า อ่า ง่ายมากเลยสำหรับอักษรกลาง อีกสองคำ เด็กๆลองทำด้วยตนเองดูนะคะ คำว่ากรอง แล้วก็ผันดูนะคะ มันจะตรงรูปตรงเสียง อ่า ต่อไปคำว่า on อ่า เด็กๆลองใส่นะ จะใส่ครบทุกช่องเลยสำหรับอักษรกลางและตรง ตรงอะไรบ้าง อ่า รูป รูปวรรณยุกต์ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ อ่า ต่อไป จะได้จำได้ทั้งอักษรกลางและจำทั้งรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์เลยนะคะ เด็กๆ ต่อมา เรามาดู ความรู้อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว มี สิบเอ็ด ตัวนะคะ คุณครูใช้สูตรว่า ผี ผอผึ้ง ฟาก ฝอฝา ถุง ถอถุงกับ ถอฐาน ข้าว ขอไข่กับ ขอขวด สาร สอเสือ สอศาลา สอบฤษี ให้ หอหีบ ฉัน ฉอชิง อ่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ฉัน โอ้ ผีตัวนี้ใจดีมากเลย อีกเช่นกัน สูตรในการจำอักษรสูงก็มีหลายสูตรมากเลย เด็กๆสามารถเลือกสูตรที่เด็กๆใช้แล้วจำได้เลยนะคะ สำหรับคุณครูอภัยพรชอบสูตรนี้ค่ะ ทำให้คุณครูไม่กลัวผีเลยนะ เพราะ สูตรนี้ทำให้รู้ว่าผีใจดี แน่ มีคนอมยิ้ม มีคนอมยิ้ม เห็นด้วยกับครูใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานของเราสิ อ้าว งานของเราคือ เป็นตารางเสียงวรรณยุกต์เหมือนเดิม เด็กๆสังเกตนะ ว่า อ่า เด็กๆสังเกต ตัวอย่างคำ สอเสือสระอู สออู สู สออู สู ใช่ไหมคะ สออูสู ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว เสียงสามัญ อักษรสูงไม่มีเสียงสามัญ มีเสียงเอก รูปไม้เอก เป็นสู่ เห็นไหมคะ เป็นคำว่าสู่ ต่อไป เสียง โท รูปไม้โท เป็นคำว่าสู้ เสียงตรี เสียงตรีไม่มีนะคะ มีเสียงจัตวา แต่สังเกต เสียงอักษรสูงอยู่ในเสียงจัตวา แต่รูปอยู่ในรูปสามัญนะคะ เด็กๆ สังเกตนะ ถ้าไปเจออักษรสูงจะต้องรู้เลยว่า เสียงเอก รูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงจัตวารูปสามัญ เด็กๆสังเกตข้อที่คุณ ข้อที่แบบฝึกหัดเขายัดติพังไว้หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า dash หรือภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่าลบ ช่องนี้ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่คำศัพท์ลงไปนะคะ เด็กๆใส่ช่อง ใส่ช่องที่เป็นเสียงเอก รูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงจัตวารูปสามัญเท่านั้นนะคะ สำหรับอักษรสูงง่ายนิดเดียวนะคะเด็กๆ ทำได้อยู่แล้ว ต่อไปเป็นความรู้อักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเนี่ยจะมีพวกเยอะกว่าทุกอักษรเลย จะมีรวมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แต่จะแบ่งเป็นย่อยๆ คืออักษรต่ำคู่ มี สิบสี่ ตัว คู่คือเสียงของเขาจะต้องไปใช้คู่กับอักษรสูง เดี๋ยวเด็กๆเรียนภาษาไทยในชั้นที่สูงขึ้น เราก็จะได้เรียนรู้ความรู้ที่มากขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราจำได้ว่าจำไว้นะว่าอักษรต่ำแบ่งได้เป็นอักษรต่ำคู่มี สิบสี่ ตัว คุณครูอภัยพรใช้สูตรว่า พ่อ พอพาน กับพอสำเภา ขา คอควาย คอคน แล้วก็คอละคัง ฟัน ฟอฟัน ทอง ทอทหาร ทอง ทอธง ทอง ทอนางมณโฑ ทอง ทอผู้เฒ่า ซื้อ สอโซ่ ช้าง ชอช้างกับชอกระเชอ ห่อ หอนกฮูก รวมแล้วมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ทบทวนสูตรนะคะ พ่อ ขา พ่อ พ่อ ขา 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 ฟัน ทอง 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 ดูตามที่ครูชี้นะคะ ซื้อ ช้าง ช้าง ห่อ พ่อค้ามีตังเยอะมากเลย ซื้อช้างได้หลายตัวแน่นอน อ่ะจำไว้นะคะ สิบสี่ ตัวนี้คืออักษรต่ำคู่ ต่อไป อักษรต่ำอีก ประเภทหนึ่งคืออักษรต่ำเดี่ยว อ่า มีสิบตัว คือ งองู ครูใช้สูตรว่างู ยอหญิง ครูใช้สูตรว่าใหญ่ นอหนูครูใช้สูตรว่านอน นอเนนครูใช้สูตรว่านะ รอเรือครูใช้สูตรว่าริม วอแหวนครูใช้สูตรว่าวัด มอม้าครูใช้สูตรว่าโม ลอจุลาครูใช้สูตรว่าลี ลอลิงครูใช้สูตรว่าโลก ยอยักษ์ ครูใช้สูตรว่ายะราม อ่าลองดูนะ เรามาพูดอักษรตามเดี่ยวที่เป็นสูตรพร้อมกันนะคะ งู ใหญ่ นอน นะ ริม วัด โม รี โรค กยะราม หรือจะอีกสูตรหนึ่งก็ได้นะคะ ยอยักษ์เนี่ย สั้นๆก็มีได้อีกสูตรหนึ่งว่า งู ใหญ่ นอน นะ ริม วัด โม รี โรค โยกอ่ะโยกกันไปเลยค่ะ งูนอนอยู่ใครก็กลัวใช่ไหมคะ งูเนี่ยโยก วัด หนีไปเลยอ้าว เราจำสูตรได้แล้ว เราไปดูกิจกรรมของเราว่าเอาความรู้อักษรต่ำคู่ต่ำเดียวไปผันวรรณยุกต์ อ่าเสียงเสียงเด็กๆสังเกตเสียง ดูตัวอย่างนะคะคำว่าเทา เสียงสามัญรูปสามัญ เสียงเอก ไม่มี อักษรต่ำนะคะเสียงเอกไม่มีทั้งต่ำคู่ต่ำเดียวเลยนะคะ เสียงโท เสียงโทเด็กๆสังเกตรูปคำเป็นไม้เอกนะคะรูปคำเป็นไม้เอกเสียงตรี เสียงตีรูปคำเป็นไม้โท เสียงจัตวาสำหรับอักษรต่ำไม่มี อ้าวเด็กๆเห็นข้อสังเกตตรงนี้แล้วใช่ไหมคะโอ้โหง่ายมากเลย สำหรับอักษรต่ำ อ่าเหมือนเดิม เด็กๆก็ใส่คำที่กำหนดให้ลงไปให้ตรงกับเสียงที่เขาให้มาเป็นตัวอย่าง ส่วน ช่องที่ไม่มีตัวอย่างมาให้เด็กๆก็ไม่ต้องเขียนลงไปแสดงว่าไม่ใช่เสียงของเขา อ่าไม่ใช่เสียงของอักษรต่ำ อ่าคำที่ยกมาให้คือคำว่าโม คำว่า รอน รอนคำว่ายาม ใช่ไหมคะเอาไปใส่ให้ตรงกับเสียงนะคะอักษรต่ำมี สามเสียง ทบทวนอีกครั้งนะคะอักษรต่ำเสียงสามัญรูปสามัญ อักษรต่ำเสียงโทรูปไม้เอกรูปคำที่เราจะต้องเขียนนะคะ อักษรต่ำเสียงตรีเสียงตีแต่รูปคำที่เราเขียนต้องเป็นไม้โท เข้าใจนะคะ ขอให้สนุกกับการผันวรรณยุกต์อักษรกลางสูงต่ำนะคะง่ายนิดเดียวทำให้ถูกทุกข้อด้วยนะคะ ค่ะเราก็มากันที่หน้า สี่สิบ แล้วนะคะ ความรู้ที่ใช้ ยังเป็นความรู้เรื่องวรรณยุกต์มีสี่รูป คือรูปไม้เอก รูปไม้โท รูปไม้ตรี รูปไม้จัตวา ส่วนเสียงวรรณยุกต์มีห้าเสียงได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ข้อนี้เราไม่ใช้เสียงนะคะ เราใช้รูปนะ ใช้สี่รูป ที่ครูอธิบายไปนะ ไปดูงานของเรา อยู่ที่ข้อ อยู่ที่ข้อสอง เติมรูปวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมาย มีทั้งหมด หนึ่งคำ สองคำ สามคำ สี่คำ ห้าคำ หกคำ เจ็ดคำ แปดคำ เก้าคำ สิบคำ สิบเอ็ด สิบสองคำ ใส่วรรณยุกต์ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ให้ตรงในช่องที่กำหนดให้นะคะ แล้วอ่านนะ ถ้าเด็กๆใส่ตรง คำนั้นจะมีความหมายนะคะ เด็กๆ ตั้งใจทำนะคะ ง่ายนิดเดียว ค่ะ เราก็มาอยู่กันที่ความรู้เรื่อง วรรณยุกต์มีสี่รูปคือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา วรรณยุกต์มีห้าเสียงนะคะ จำ จำแยกกับรูปนะ ห้าเสียงคือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา อันนั้นคือเสียงนะคะ แต่งานของเราในหน้า สี่สิบเอ็ด เป็นอย่างไรลองมาดูกันซิ คำชี้แจงข้อสาม นำคำในวงเล็บมาผันวรรณยุกต์ แล้วเลือกเติมในช่องว่างของประโยค อ่า ประโยค จะต้องมีความหมาย ชัดเจนด้วยนะคะ เมื่อเติมคำลงไปครบถ้วนแล้ว เรามาดูคำแรกในวงเล็บคือคำว่าเสือ เด็กๆต้องเอาไปใส่ในช่องว่างที่กำหนดให้ ข้อแรกฉันเห็นภาพ ช่องว่าง นอน บน ช่องว่าง แล้วก็ที่ แล้วก็มีช่องว่างอีกครั้งหนึ่ง จบประโยคด้วยคำว่าของพี่ อ่า เด็กๆต้องเอาคำว่าเสือมาใส่ ช่องแรก อ่า เรามาทำพร้อมกัน ช่องแรก ครูเขียนคำว่าเสือ ลงไปอยู่ในช่องว่างอันแรก ไม่มี ไม่มีวรรณยุกต์ ครูใช้คำว่าเสือเลย ช่องต่อไปก็ยังคงเป็นคำว่าเสืออยู่ นะคะ เด็กๆ แต่ต้องเพิ่มวรรณยุกต์เข้าไป ใส่วรรณยุกต์อะไรดี ช่วยกันดูซิใส่วรรณยุกต์อะไรดี ถึงจะ เป็นประโยคที่มีความหมาย อ่า ครูใส่ไม้เอก ครูใส่วรรณยุกต์ไม้เอก ฉันเห็นภาพเสือนอนบนเสื่อ ที่ คำเริ่มต้นของข้อแรกต้องเป็นคำว่าเสือทุกช่องว่างนะคะ แต่จะต่างกันตรงที่วรรณยุกต์ที่เราเติมลงไป ควรจะใส่วรรณยุกต์อะไรดีในคำว่าเสือในช่องว่างที่สามนี้ ลองอ่านกันดูสิคะ ฉันเห็นภาพเสือนอนบนเสื่อที่ วรรณยุกต์ไม้โท เสื้อ ของพี่ข้อแรกข้อแรกเราทำพร้อมกันไปแล้ว ข้อต่อไปคำว่า กรองกรอง คำในวงเล็บที่กำหนดคือคำว่ากรอง แล้วเด็กๆก็นำมาใส่ที่ช่องว่างมีสามช่องว่างเช่นกัน ช่องว่าง เล็กๆอยู่ในแล้วก็มีช่องว่างอันที่สองอีกใกล้ๆแล้วก็มีช่องว่างอันที่สามนะคะถ่ายรูป ควรจะมีคำว่ากรองเป็น คำพื้นฐาน แล้วจึงเติมวรรณยุกต์ลงไปในแต่ละช่องว่าง ให้ได้ความหมายของประโยคที่ชัดเจน ตัวต่อไปรองเช่นกันมีช่องว่างอยู่สามที่ ให้เราเติมคำว่ารองลงไปโดยมีวรรณยุกต์เติมในช่องละ หนึ่งวรรณยุกต์เท่านั้น อันสุดท้ายคำว่าเตา คำว่าเตาก็มีช่องว่างอยู่สามที่ ประโยคของ อันสุดท้ายคือแม่นั่งข้างแล้วก็ช่องว่างอันที่หนึ่งเห็น แล้วก็มีช่องว่างอันที่สองให้เราเติมคำว่าเตาแต่จะใส่วรรณยุกต์อะไรเด็กๆต้องดูให้ดีนะ คลานมาใกล้จานที่มีรูปลูกแล้วก็ช่องว่างอันที่สาม ง่ายนิดเดียวนะคะเด็กๆพยายามสังเกตให้ดีแล้วเด็กๆจะได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ ไปกันที่ข้อสี่ ข้อสี่ข้อสี่ เขียนคำประวิสัญชนีตามตัวอย่างที่กำหนดโอ้โหตัวอย่างคำว่ากระสระอะใช่ไหมคำประวิสัญชนีจำได้นะคะ คำว่ากระ อ่าตัวอย่างกำหนดมาให้คำว่ากระเด็กๆก็ต้องไปหามาเพิ่มอ่าหาตัวอย่างเขาหาคำว่ากะปิ กะทิ กะลา อ่า จะกำหนด ประวิสัญชนีหรือคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอะมาให้หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์นะคะเนี่ยที่ครูชี้อยู่นี่เรียกว่าพยางค์เด็กแต่เด็กๆต้องหาคำมาต่อท้ายคำว่า กรออักระที่กำหนดให้ให้ได้สามคำ ดูซิกระอะไรบ้าง อยู่ในบทที่สี่หนึ่งเลยค่ะ ภาษาพาทีใครจำไม่ได้ไปดูเลยนะคะ ภาษาพาทีบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่นำความรู้มาใช้ได้ทุกบทเลย ต่อไปคำว่าตา ในวรรณคดีลำนำก็ได้นะคะ อ่าหนังสือภาษาไทยเป็นหลักก่อน หรือใครอยากใช้หนังสือวิชาอื่นๆประกอบด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปคำว่าประ ปรอประนะ หาคำมาต่อท้ายให้คำเหล่านั้น เด็กๆเข้าใจความหมายของคำใช่ไหมคะ คำคือเสียงที่เปล่งออกมา แล้วมีความหมาย ดังนั้นคำที่เด็กๆเปล่งออกมาแล้วนำลงมาเขียน มันต้องมีความหมายด้วยนะคะ ความหมายเราหาได้จากไหน เราก็หาได้จากพจนานุกรม หรือ search จากอินเทอร์เน็ตโดยการพิมพ์คำนั้นลงไป ถ้าเด็กๆพิมพ์คำนั้นลงไปแล้ว ไม่มีความหมายแสดงว่าคำนั้น ยังไม่ใช่คำที่สมบูรณ์นะ ต่อไปคำว่ามะ คำขึ้นต้นด้วยคำว่ามะ ต่อท้ายด้วยอะไรดีนะ อีกสามคำ เติมให้เต็มทุก ข้อเลยนะคะ สุดท้ายคำว่า สะขึ้นคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะ สอเสือสระอะนะคะ หาคำต่อท้ายมาที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะ อ่า มีคำว่าอะไรนะ คุณครูบอกคำแรกก็ได้ สะอาด อ่า อีกสอง คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะ เด็กๆก็ ไปหามานะคะ ทบทวนความรู้ความจำกันซิว่าความรู้ความจำเรา ยังอยู่ ระดับไหนหรือเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่แล้ว แถมค่ะ แถม ชอบใช่ไหมคะ ของแถม อ่า แสดงว่า เป็นของพิเศษ ดูซิในพิเศษเรื่องอะไร อ้าว ข้อ ที่ห้า หน้าที่สี่สิบสอง เขียนคำให้ถูกต้อง ตรงกับคำอ่าน โอ้โห ทำกันมาบ่อยมากเลยค่ะงานการเขียนคำอ่านกับคำศัพท์นะคะ ทำมา หลายครั้งแล้ว ลองดูซิ ครั้งนี้ยังทำได้ กี่ข้อ อ้าว มาดูข้อแรก มาดูข้อแรก อ้าว ก่อนจะดูข้อแรก ย้อนกลับไปที่ตัวอย่างนิดนึงค่ะ ตัวอย่างถอถุงสระอะทะ ยติพัง ยติพังหรือขีดนะคะ ขีดตรงกลางนะ หอ นอโอนอหนน อ่า คำนี้คำว่าถนน สังเกตคำอ่านมีหอนำ แต่คำศัพท์ซ่อนหอหีบไว้นะคะ คำว่า อร่อย อร่อยก็เช่นกันคำอ่านมีหอนำแต่คำศัพท์ หอหีบซ่อนไว้ดีๆอย่าให้ใครเห็นให้เห็นตอนเป็นคำอ่านเท่านั้น ต่อไปคำว่าสบายเด็กๆจำได้ใช่ไหมว่าสบายซ่อนอะไรคะเวลาเขียนคำศัพท์ ถูกแล้วค่ะซ่อนสระอะไว้ ต่อไปคำว่า ผลไม้ ผลไม้เอาซ่อนอะไรไว้เอ่ยไม่เฉลยต้องลองเขียนดู ต่อไป คำอ่าน เขียนว่าสุขภาพ คำศัพท์เขียนว่าอะไรดีหนอเขียนมาให้ครูให้ถูกด้วยนะคะ คำต่อไป ราชการ ราชการ อ่าเขียนมาให้คำศัพท์ให้ถูกนะคะคำอ่านให้มาแล้วคำศัพท์เขียนง่ายนิดเดียวคำสุดท้าย ของแถมข้อสุดท้าย อธิบาย อ่าเขียนยังไงเอ่ยอธิบาย ครูอธิบายไปด้วยเพื่อนเด็กๆทำไปด้วยบางคนทำเสร็จก่อนคุณครูอธิบายจบอีกนะคะเก่งมากเลย สำหรับใครที่ ยังทำไม่เสร็จไม่ต้องรีบค่ะยังมีเวลา ให้เด็กๆทำงานเสร็จแล้วก็ทบทวนทบทวนงานทุกครั้งก่อนส่งมาให้คุณครูนะคะวันนี้ สรุปสรุปทำในทักษะภาษา ตั้งแต่หน้า สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แล้วก็แถมด้วยนะสี่สิบสองเพราะว่ามันง่ายมากค่ะเด็กๆอ้าว ค่ะการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็จบแล้วค่ะคุณครูอภัยพรศรีลาลักษณ์ก็ขอขอบคุณ ที่ได้ร่วมเรียนรู้กันในวันนี้สวัสดีค่ะ